ทายนิสัยจากตัวเลขที่คุณชอบ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงทายนิสัยจากตัวเลขที่คุณชอบนะครับ เลขหนึ่งถึงเลขเก้าเนี่ยคุณชอบเลขไหนนะครับ ก็มีคำทำนายออกมานะครับ เป็นเลขที่บอกนิสัยนะครับ ก็ตรงไม่ตรงยังไงเนี่ยก็ คอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับเลขหนึ่งเลยนะครับ เลขหนึ่งเนี่ยลักษณะนิสัยก็คือคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีคุณธรรม มีเมตตาธรรม เป็นคนที่มีจิตใจดี มีความรับผิดชอบสูง เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ลึกๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมาก แล้วก็ปราดเปรื่อง มีไหวพริบปฏิภาณที่ดี เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ สร้างสรรค์นะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงด้วยนะครับ เพราะว่าเลขหนึ่งเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของดาวอาทิตย์นั่นเอง แต่บ่อยครั้งนะครับที่คุณมักจะพลาดจังหวะดีๆในชีวิตไปนะครับ เพราะเกิดอาการลังเล กล้ากล้ากลัวกลัวแล้วก็ไม่กล้าตัดสินใจนั่นเองนะครับ ถ้าคุณชอบเลขสองนะครับ ลักษณะนิสัยคุณเนี่ยคือเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนหวาน นุ่มนวล เป็นคนที่มีกิริยาท่าทาง มีมารยาทที่เรียบร้อยนะครับ ชอบในการประนีประนอมนะครับ ชอบสันติ เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน ปากตรงกับใจ คิดอะไรเนี่ยก็มักจะพูดอย่างนั้นนะครับ เป็นคนที่ซื่อสัตย์แล้วก็ซื่อตรง และเป็นคนที่มีอุดมการณ์ รักเพื่อนฝูง รักครอบครัวนะครับ แล้วก็มีจิตใจที่ดีนะครับ เป็นคนที่เก่งในด้านพวกงานศิลปะ มีพรสวรรค์ในด้านศิลปะมากกว่าคนอื่นๆ ถ้าฝึกเท่ากันนะครับ คือบางทีเนี่ยบางคนจะบอกโอ้ยฉันไม่เห็นเก่งเลยนะครับ คือบางทีเนี่ยถ้าไม่ฝึกมันก็ไม่ได้เก่งนะครับ หรือฝึกน้อยกว่าคนอื่นมันก็คงจะไม่ได้เท่าไหร่ แต่ถ้าฝึกเท่ากันเนี่ยก็ไปได้ไกลกว่านะครับ เพราะว่าดาวจันทร์ก็เป็นสัญลักษณ์ของเลขสองแต่บ่อยครั้งนะครับที่คนที่ชอบเลขสองเนี่ยมักจะหูเบา เชื่อคนง่ายแล้วก็ไม่รู้จักการแยกแยะผิดถูก จึงมักจะเดือดร้อนแล้วก็เสียชื่อเสียงเพราะตกเป็นเหยื่อของเล่ห์เหลี่ยมคนอื่นนะครับ ถ้าคุณชอบเลขสามนะครับ นิสัยของคุณเนี่ยคือเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี ปรับตัวเก่ง เป็นคนที่ชอบเอาอกเอาใจ ชอบ take care ดูแลความรู้สึกของคนใกล้ชิด เป็นคนอารมณ์ขัน มองโลกในแง่ดีนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีพิษสงอะไรกับใครๆ และที่สำคัญเนี่ยคุณเป็นคนที่มีความขยันมากๆนะครับ ไม่ชอบอยู่กับที่จะต้องหาอะไรทำนะครับ เป็นคนที่ active ตลอดเวลา แล้วก็มักจะ ขวนขวายศึกษาหาความรู้อยู่เสมอนะครับแต่บ่อยครั้งที่คุณมักจะโลเลมีอารมณ์แปรปรวนมีจุดหมายในชีวิตไม่แน่นอนนะครับมักเปลี่ยนแปลงตามสภาพแวดล้อมแล้วก็คนใกล้ชิด ถ้าคุณชอบเลขสี่นะครับลักษณะนิสัยของคุณเนี่ยคือเป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวเป็นคนพูดน้อยเป็นคนที่ชอบทำอะไรเงียบๆคนเดียวนะครับโดดเดี่ยวรักอิสระเป็นคนที่ฉลาดคิดฉลาดทำช่างเลือกนะครับแล้วก็ชอบวางแผนล่วงหน้าทำอะไรเนี่ยต้องมีแผนการไว้ก่อนเป็นคนที่เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองเสมอนะครับแม้ว่าแนวคิดนั้นจะแปลกๆไปสักหน่อยนะครับ แต่บ่อยครั้งที่คุณเป็นคนอารมณ์ร้อนโมโหร้ายแล้วก็เผลอไปทำอะไรโดยไม่ได้ยั้งคิดนะครับแต่ก็ดีที่ว่าคุณเป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็ว ถ้าคุณชอบเลขห้ามากที่สุดเนี่ยลักษณะนิสัยคุณคือเป็นคนทำอะไรรวดเร็วกระตือรือร้นไม่ชอบหยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับ เสาะแสวงหาทำสิ่งใหม่ๆอยู่เรื่อยๆเป็นคนร่าเริงแจ่มใสไม่ค่อยเครียดมากนะครับมองทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายแล้วก็พยายามมองโลกในแง่ดีนะครับถ้าคุณตั้งใจทำอะไรเนี่ยคุณมักจะประสบความสำเร็จคุณเป็นคนที่รอบคอบละเอียดแล้วก็ใส่ใจในทุกรายละเอียดนะครับเป็นคนที่ไม่ประมาทถือหลักการก็คือปลอดภัยไว้ก่อนแต่บ่อยครั้งนะครับที่คุณเนี่ยชอบสัญญาหรือรับปากใครไว้ก่อนทั้งๆที่ไม่รู้ว่าคุณจะทำได้จริงไหมนะครับเมื่อคุณทำไม่ได้เนี่ย ทั้งๆที่คุณพยายามแล้วเนี่ยมันจึงดูเหมือนคุณเนี่ยไม่ค่อยน่าที่จะเชื่อมากเท่าไหร่นะครับถ้าคุณชอบหมายเลขหกนะครับคือคุณเป็นคนสุภาพเรียบร้อยกิริยามารยาทเนี่ยนุ่มนวลอ่อนช้อยพูดจาไพเราะมักมีอุดมการณ์แล้วก็ทัศนคติที่ไม่ค่อยเหมือนใครนะครับแล้วก็พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อความฝันของตัวเองเป็นคนมีเหตุผลแล้วก็ช่างคิดด้วย แต่บ่อยครั้งนะครับที่คุณจะทำอะไรโดยไม่มีเหตุผลแล้วก็ใช้อารมณ์มากกว่าหลักการ ถ้าคุณชอบเลขเจ็ดนะครับคุณเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตัวพูดน้อยพูดจริงไม่ค่อยชอบคุยโวโอ้อวดกับใครนะครับเป็นคนที่คมในฝักมีสติปัญญาที่ดีมีความเจริญก้าวหน้าในการงานการศึกษานะครับเป็นคนที่รู้ข้อดีข้อด้อยของตัวเองนะครับแล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอนะครับเป็นคนที่ดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีนะครับพิถีพิถันแล้วก็เฉลียวฉลาดในการใช้ชีวิตแต่บ่อยครั้งที่คุณมุ่งมั่นและก็เอาจริงเอาจังกับการงานมากเกินไปนะครับ จนบางครั้งเนี่ยก็อาจจะละเลยเรื่องของความรักความรู้สึกข้างในแล้วก็การพักผ่อน ถ้าคุณชอบเลขแปดเนี่ยคือคุณเป็นคนที่ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์เป็นคนที่ตรงไปตรงมา กล้าได้กล้าเสียนะครับเป็นคนที่กล้าทำอะไรก็กล้ารับหนักแน่นอดทนแข็งแกร่งมั่นคงสุขุมเยือกเย็นรอบคอบแล้วก็พิถีพิถันนะครับ แต่คุณเนี่ยมักจะรักงานหรือสุขภาพเนี่ย เอ้ยคุณมักจะรักงานมากกว่าสุขภาพหรือคนรักนะครับก็หาเวลาพักผ่อนบ้างนะครับ สำหรับคนที่ชอบเลขเก้านะครับคือคุณเนี่ยบางทีเป็นคนที่หัวโบราณเคร่งครัดต่อกฎเกณฑ์แล้วก็ประเพณีต่างๆนะครับเป็นคนซื่อสัตย์มีความยุติธรรมเป็นคนที่ดื้อรั้นแล้วก็มุ่งมั่นมีความฝันเป็นของตัวเองอดทนนะครับต่อทุกสถานการณ์เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานนะครับแล้วก็มีความเคร่งเครียดอยู่บ้างค่อนข้างเอาจริงเอาจังกับชีวิตนะครับแล้วก็เมื่อพลาดเนี่ยมักจะไม่ค่อยชอบให้อภัยตัวเองสักเท่าไหร่นะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดร้ายกับใครนะครับ และที่สำคัญเนี่ยคุณเป็นคนที่รักความก้าวหน้าในชีวิตจึงมักจะศึกษาลู่ทางใหม่ๆอยู่เสมอๆนั่นเอง นะครับก็อันนี้ทายนิสัยจากตัวเลขที่ชอบนะครับก็ตรงไม่ตรงอย่างไรเนี่ยก็คอมเมนต์กันได้นะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามแล้วก็การรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ